เจ้าตัวอย่าง ในที่สุดจะตายใกล้ตายโอ้โหมันตึงเหมือนนึกถึงอย่างนั้นนึกถึงแต่สิ่งที่ชั่วๆมันทำนั่นแหละ นึกถึงแม่มันตัวแม่มันบอกมันสอนนั่นโอ้กอดแม่มันอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะนั้นพอแล้วโอ้ เห็นแล้วแต่เลย คนเฮาในใกล้ตายเนี่ยถ้าหากว่า เขาสั่งสมอันนี้อย่างอะไร แต่ว่าอย่าง ข้าวแดงเนี่ยมันก็ พอมันหู้แล้วปั๊บมันก็สามารถเปลี่ยนได้ใจตอนนั้นมันก็เลยดี ไงถูกความคิดมันก็ ตอนนั้นมันมีปีติมันเนี่ยเพราะงั้นเขาจะยากจะอันใดก่อน เพราะงั้นจะต้องฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันจะว่าโอ้เดี๋ยวรอวันนี้ถ้าว่าจริงนะ <laughs> รอ ใจ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆไว้ใกล้ตายมันโอ้ ภูมิใจ สบายใจ ดีใจว่าเขาได้มาพบสิ่งที่ดีแล้วหรอเนี่ยอย่างท่านอุดมเนี่ยแต่ก่อนสารพัดเนี่ยหลวงพ่อก็เหมือนกัน หลวงพ่อก็เหมือนกันแต่ก่อนก็เป็นเจ้า กินเหล้ากินข้าวแรงเนี่ยกินสารพัดอย่างเช้าเอ็นเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดดึกสงัดซัดมาม่า ตื่นตี 5ลุกกระทิงแดงพอมีนิดไปแรงก็หารับกิจนิมนต์ได้เงินฝากแบงก์ฝากธนาคารกลายเป็นพระเจ้ารวย กลายเป็นพระเจ้ารวย นะ เสร็จแล้วก็เนี่ย แต่ก่อนก็ลงไปสารพัดอย่างเนี่ยเพื่อนยังอยู่ในเนี่ยเดี๋ยว เพื่อนยังเป็นพระเจ้าอยู่นะ <laughs> อยู่เวียงเป้าคนหนึ่งที่วัดพระเจ้าคำอยู่วัดศรีสุพรรณนะ สักวันจะเป็นอย่างไร อยู่ที่วัดไอ้ศรีบุญเรืองที่พะเยาในใจเนี่ยตาสามแยกนะนั่นก็ องค์หนึ่งนะเป็นพระเจ้าอยู่ แต่ก่อนเนี่ยโอ้สารพัดอย่าง นะ เล่นนะกินข้าวแรงเนาะนะร่ำรวยเงินทองฝากแบงก์ฝากธนาคาร หลวงพ่อไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดจังหวัดเชียงใหม่เป็นเลขาเจ้าคณะเจ้าคณะวัดพะเยานี่นะ วัดศรีคมคำอ่ะ ถ้าบอกมาปะเนี่ยก็ นรกตลอดเลยแหละ พอมาปะแล้วก็เปลี่ยนแปลง ก็เลิกนะเลิกกินเลิกตั้งเลิกแต่ก่อนเลิกหาสวดได้แหละ หาสวดหาชักบางสกุล โอ้ย เป็นที่เจ้าอยู่เป็นที่เจ้าอยู่เนาะ มีสตางค์ซื้อหวยเนาะโอ้โยมมาตายสักเตื้อ เรียกว่าแจ้งจักหักกระดูกโยมพอโยมตายโอ้ดีแล้วเดี๋ยวจะได้สตางค์ไปสวดประเทศเนี่ยไปจักบางสกุลนะ เก่งนะเราพ่อเทศเก่งสวดเก่งสวดกระเมืองก็เก่งสวดกระเมืองนี่นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุลนามาหินิยังพุทธเสธังนะมิตวา สาธโวดูราสัพปุริสะตังหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเฒ่าที่ปากันมานั่งเฝ้าฟังธรรม จงจะจำจื่อไว้ให้เป็นไม่ไตสองตาตา ว่าไปแล้วโอ้สวดที่เจียงม่วนที่จริงแล้วพอเวลาไปสวดแต่มันจะใหญ่อย่างนี้นะว่าจับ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 ให้มันจบจบแล้วก็แล้วล่ะจบแล้วก็ได้กรรม นะ เนี่ยเป็นที่เจ้านี่รวยขนาดนักเลยนี่แหละ ถ้าบอกมาเจออโศกบอกมาเจออย่างอีหลวงพ่อจะนรกขนาดไหนยังโมโหเลย ทีนี้ว่าถึงว่านี่ก็ภาคภูมิใจถึงว่าเนี่ยมาอยู่ด้วยอยู่ในสังคมนี้หมู่นี่อ๋อมีความภาคภูมิใจมีความสุขจากหลวงพ่ออยู่ทุกวันมีความสุขถึงได้อะไรได้เลยนะ นี่แหละถ้าบอกมาปะนะอันนี้ก็อย่างเหมือนกันหลวงพ่อเนี่ยทีนี้จึงบอกว่าเขาไม่ต้องไปสวดปังสกุลไม่ต้องไปอะไรอย่างต่างๆนะเพราะปังสกุลนะพิธีกรรมที่มัน อย่างไรพิธีกรรม นะเป็น คำว่าสวดก็คือสอน มนต์ก็คือคำสอนมนต์ก็คือคำสอนสวดคือสาธยายเอาคำสอนนั้นมาสาธยายมาบอกกล่าวอย่างนี้อย่างที่พูดอย่างกันท่านเนี่ยกำลังสาธยายให้ฟัง เป็นภาษาไทย อนิจจาวัฏสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปทวยธรรมิโนมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น อุปทวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็มีการแตกสลายในที่สุดนี่เห็นไหม เนี่ยเกิดเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงจากละอ่อนก็มาเป็นคนหนุ่มคนสาวแก่ไปเข้าไป สุดท้ายก็แตกดับสลายไปในที่สุด เนี่ยเปิ่นบอกเขาว่าเฮ้ยอย่าประมาทในชีวิต ตายได้ละอ่อนตายก่อนคนเฒ่าก็มี คนเฒ่าตาย ละอ่อนน้อยๆตายก่อนละอ่อนก็มีลูกศิษย์ละอ่อนโอมเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาจะไปมัวประมาทบ่ได้มันว่าพระเจ้าเปิดอนิจจาวัฏสังขารา อุปทายาธรรมเราอย่าประมาทในชีวิตว่าเขาบ่ตายเพราะฉะนั้น กรรมนี่แหละคือการกระทำเนี่ยทำไว้ก่อนที่มันจะถึงคราวถึงคราวตายเอาเถอะขอเขาทำสิ่งดีๆไว้ถึงคราวตายมันเป็นได้ประจำมันเถอะนะเอาบ่ต้องกลัวเพราะเอาสิ่งที่ดีไว้แล้วเนี่ย ทีนี้เอาจึงบ่สวดจึงบ่ไม่ได้มาติกาหลวงพ่อก็สวดอะไรนะกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมาเยกามาวจลังกุศลังสวดได้ว่า เนี่ยมันบอกว่าเรื่องภาษาแขก นะเสียงบทสวดเพราะงั้นจึงมาบอกเป็นภาษาไทยนี่แหละคือคำสอนเอาคำสอนมาบอกมาสอนมาสาธยายหมู่มาได้ฟังนี่แหละ ทีนี้ งานนี้เนาะงานคุณต้นเสียงธรรมคนทิพย์คนต้นทิพย์นะต้นเสียงธรรมอยู่นี่ ต้นทิพย์อยู่ไหนต้นทิพย์อยู่เนี่ย พี่ใหม่นี่ชื่ออย่างก็พอ พี่ใหม่เนี่ย
ต้นวังไผ่
ต้นวังไผ่นะต้นวังไผ่พี่ใหม่นะ ก็มาทำบุญระลึกถึงนี่แหละระลึกถึงน้องโอมตายไปเนี่ยนะทีนี้จะอย่างสิ่งที่จะเอามาแจกในวันนี้ก็คือพุทธแท้ๆ เป็นไง พุทธแท้ๆเป็นไง เอาไปอ่านมีคุณค่ามากๆเลยหนังสือเล่มนี้เพราะคัดมาจากพระไตรปิฎกเรื่องของศาสนาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าล้วนๆ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายนี่ เพราะว่าจะหนังสือนี้จะมีคุณค่ามากๆเลยใครจะศึกษาเรื่องของศาสนานี่หลวงพ่อก็เขียนเรื่องนี้แหละเขียนพุทธแท้ๆพุทธแท้หรือพุทธเทียมเนาะแต่ว่า
พูดแท้เป็นไง
พุทธแท้เป็นไงเนี่ยหลวงพ่อเขียนเนี่ยเขียนนี่นะเพราะฉะนั้นเรื่อง นะตอนแรกว่าจะมาอ่านให้ฟังนะแต่ว่ามันไม่มีเวลา จะอ่านแล้วหมู่เฮาฟังว่ามันโอ้โหมัน มีคุณค่ามีแต่ว่าคนไม่ขี้คร้านอ่านถึงวันนี้เนาะ ถึงวันนั้นมันขี้คร้านอ่านมันดูอย่างเดียว ดูแต่ไลน์ดูแต่มาคลิปอย่างเงี้ย จะมาอ่านนี่ก็มันอ่านยาก หลวงพ่อก็มาอ่านแล้วก็โอ้ยมาเมื่อยตา มาอ่านแล้วก็เมื่อยตาแต่ว่ามันมีคุณค่ามากๆเลยล้วนจากเอามาจากคำสอนเอามาจากคัมภีร์มาจากตำราพระไตรปิฎกเพราะงั้นใครเอาไปแล้วไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ เนี่ยพุทธแท้พุทธเทียมหรือว่า พุทธเทวนิยมอเทวนิยมหลวงพ่ออยู่เขียนอยู่ในนี้และของอาจารย์บอกเกี่ยวด้วย ของอาจารย์มาเกี่ยวแล้วก็ของ คุณต้น เสียงธรรมก็เป็นคัดมาจากพระไตรปิฎกฉบับนั้นมาคือพระไตรปิฎกก็คือคำสอนเคยบอกหลายครั้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าที่คนได้รวบรวมมาเป็นหลักฐาน คัมภีร์ศาสนาอื่นเพิ่นก็มีคัมภีร์ของเพิ่นศาสนาคริสต์เพิ่นว่าคัมภีร์ไบเบิลนะของเพิ่นศาสนาอิสลามเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานศาสนาพราหมณ์ พุทธเขาก็พราหมณ์เด็กไปปนกันหมดเลย ศาสนาพราหมณ์เรียกว่าคัมภีร์ไตรเวทหรือไตรเพทส่วนศาสนาพุทธของเราคนคำว่าคัมภีร์พระไตรปิฎก รวบรวมคำสอนของพระเจ้านำมาไว้ 45 เล่ม แล้วแต่ฉบับมันมีหลายฉบับเนาะ ฉบับสังคายนา ฉบับมหาจุฬา ฉบับหลวง ฉบับภาษาไทยอะไรต่างๆ มีหลายหลายฉบับนะ แต่ก็เป็นรวบรวมคำสอนพระเจ้านำมาไว้ ในวัดทั่วๆ ไปก็ใส่ตู้ทองอย่างดี เก็บไว้ เปิดสักเตื้อ คือบ่ได้อ่านหรอกนะ บ่ได้อ่านพระไตรปิฎกหรอก บ่ได้นี่หรอก แต่เอาธรรมะหรือว่าคัมภีร์รุ่นหลังๆ เรียกว่าของเกจิอาจารย์ เอาคำว่าเอาของเกจิอาจารย์รุ่นหลังๆ มาบอกมาสอน บ่ใจ้เอาคำสอนพระเจ้า เพราะงั้นได้ใผได้หนังสือนี้ไปนะ ต้องไปตั้งใจ๋อ่านแต๊ๆ นะ ว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นสอนอย่างเปิ้นสอนจะใด เรื่องงานศพ เรื่องก๋านต่างๆ เนี่ย คนต๋ายเนี่ยจะใดเนี่ยนะ อันสุดท้ายตี้พระเจ้าบอกว่าอันเนี้ย การระลึกถึงคนตายนะ ตี้เฮาจะระลึกถึงคนตาย จะมีอานิสงส์นะ มีอานิสงส์มาก มีอานิสงส์มาก มีอันนี้มาก เนี่ยจะใดเปิ้นบอก การตี้นึกถึงญาติสายโลหิตผู้จากไปนะ จะมีผลมาก มีอานิสงส์มาก จะต้องเป็นผู้ทำศีลทั้งหลายให้บริสุทธิ์ นี่ ทำศีลเฮานี่ให้บริสุทธิ์ แล้วก็ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจถึง ทำจิตใจของเฮาให้สงบโดยสงบ บ่กังวล บ่เดือดร้อนอะหยังนะ ศีลบริสุทธิ์ ทำศีลของเฮาดีนั่นน่ะ เรียกว่ามีผล มีอานิสงส์ บ่ใจ้ว่าไปตานพระพุทธเจ้าหลวงพ่อนี่ก็ได้หื้อปอนเก่งเหมือนกันนะ ดีและอาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี พิธีอันวิเศษ ในวันนี้มามีคนตันทิพย์คนต้นเสียงธรรมเป๋นเก๊า พร้อมด้วยลูกเต้าหลานเหลนจุผู้จุคนได้สลงปงปาตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังวัตถุบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้น้ำเตียน เพื่อจะนำมาถวายยังน้องโอม ผู้ต๋ายไปจากปรโลกนี้ไป ขอว่าไปตกตี้ยากไปภาคตี้ตุ๊กข์ ขอหื้อได้เถิงสุขเถิงมาหานิพพาน ขอหื้อเตวบุตรเตวดาผู้มาฮับมารองเอากุศลเหล่านี้ไปจุจอดรอดเถิงยังในโอม ขอหื้อได้ป๊นจากตี้ยาก ขอได้พรากจากตี้ตุ๊กข์ ขอได้เถิงสุขเสียในตีฆากาละบัดนี้ยามนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี เนี่ยนะ หื้อความเก่ง ดีและอาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันดีทุกวันเลยนะ เอาของตานเป๋นวันดีทุกวันนะ แต่พอนี่วันนี้ดีเลยนะ <laughs> แต่ถ้าเอาของมาตาน อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันดีหมดเลย พระพุทธเจ้าได้ไง เนี่ยหลวงพ่อก็เลยอยู่อย่างนั้นมาแล้วก็มาพบอย่างนี้ก็เปลี่ยนเลิกนะเลิกอย่างนี้เพราะงั้นก็มาทำในสิ่งที่เป็นสาระคุณค่าประโยชน์มากกว่าเนี่ย ฟังสกุลคืออะไรนะ ต้องมาศึกษาให้เข้าใจเนาะ อันนี้ก็คือ ถ้า หลวงพ่อบอกให้ต้นนะบอกให้ต้น ถ้าต้นทิพย์จะเอาสังฆทานเอาอย่างมาก็เอามาเตอะหลวงพ่อจะปั่นปอนให้อย่างดีได้เนาะ ถ้าหลวงพ่อปั่นเก่งอยู่แล้วบอกต้นแล้วบอกจะเป็นนี่มันปล่อยมันเตอะจะไปเนี่ยอย่างก็ไปเนี่ยเตอะจะมาให้หลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อจะให้ปอนจะเลียดอย่างเนี้ยนะ ถือได้คือหลายคนที่มานี่หลวงพ่อก็ให้ปอนนะเพราะว่าคนวันนั้นคนเมียตาหาลูกคนเนาะลูกคนแท้งคนตายแท้ง เพิ่นก็หัวที่นี่เป็นยังไงนะเพิ่นได้ถามไปเขาบอกว่าเพิ่นก็เอาผ้าไตรมาเนาะผ้าไตรมานะก็ลูกของลูกของหลวงพ่อก็ฮับ ฮับแล้วคนก็มาถึงสองผัวเมียคนบอกว่าลูกคนแท้งคนตายก็เลยเอาสตางค์ไปหาลูกหลวงพ่อก็เลยฮับแล้วก็ ยะถาวาริวหะปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมอิอาอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังปะลัง แล้วก็เราก็คุยเปิ่นอู้เปิ่นไปเป็นอย่างจะได้จัง ก็เลยค่อยๆให้ปัญญาค่อยๆให้ความรู้ไปถ้าก็ได้ทีนี้เปิ่นมาฮับสตางค์ทีนี้เปิ่นมากินจิ้นทีนี้เปิ่นเนี่ยโอ้ใครจะมาของอัน กลับหลังหันแล้วมันตายให้คนตายไม่ได้หรอกนะ หลวงพ่อก็เลยฮับแล้วก็อู้คนดีๆเนาะอู้คนดีๆแต่คนเจ้าสตางค์เหมือนกันว่า โมทนาสาธุนะก็บอกคนดีๆว่าเจ้าที่นี้คนว่าคนมาเอาสตางค์เนาะเป็นอย่างไรตั้งใจแล้วก็ดีแล้วเนาะได้ค่ะมีตังอย่างนี้ก็ดีแล้วนะ ก็บอกคนพอคนบอกคนก็เข้าใจอ่ะใจมาถึงก็สวนนะป๊อบป๊อบป๊อบอ๋อทีนี้หนูกินยาหนูกินเลือดกินเลือดคนนะเราจะกินเลือดกินเนื้อ สัตว์ ว่าต่อ ไผ่จะนี่ได้เนาะเพราะงั้นก็ปล่อยอู้คนเนี่ยเพราะงั้นไผ่มาที่นี่หลวงพ่อจะอู้ไปก่อยนะหมดเลยอู้ซัดอู้ฟังอู้ใสอู้ไล่เปิ้นนะ ตอนนี้จะ มาตามนะสังฆทานเลยก็บอกเนอะสมณะวิกิโล นี่ทีนี้มันก็เนี่ยนะในยงนะยงการยงเกินก็เนี่ยวันนี้จะตามนึกถึงไอ้แม่คนน่ะ คนก็เอานั่นเอานี่มาหลวงพ่อต้องการมาพ่อมาถาม นั่นนี่ แล้วถ้าโยมต้องการมาพ่อ แกก็แต่งออกมาเป็นมัดเหมือนกันนะแต่งมัดก็มาถวาย มาถวายสังฆทานถามว่าสังฆทานก็คือเอามาถวายเป็นของส่วนกลางนั่นเอง เพราะงั้นก็ <laughs> สรุปแล้วนะ ทีนี้มันก็เป็นดีเนาะบอกความจริงให้ฮู้แต่อันนั้นเนาะแต่สิ่งที่นี้ บุญกุศลกับของใครของมันที่ได้สร้างไว้นั่นแหละนะหลวงพ่อจึงบอกว่าโอมเนี่ยคือเป็นคนที่ขยันมีการมีงานมีนั่นโอ้ยอย่างว่ามีงานขาวงานดำงานต่ำงานสูงเป็นคนขยันนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ ถือว่าดีแล้วหลวงพ่อรู้ว่าตายปุ๊บ บ่ทำให้ใครลำบาก มันก็ดีแล้ว ตายปุ๊บบ่ต้องให้ใครต้องมาทุกข์ทรมานแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยโอ้ยจำใจยาก มันไปไวลำไป <laughs> ทำใจไม่ได้นะแต่ถ้ามันป่วยเห็นนะพิกลพิการมันจะโอ้โหลำบากกว่านี้ก็การถือว่า ไปดีละนะ ไปบ่ต้องทุกข์ทรมานตัวเองก็บ่ได้ทันบ่ตันได้ทุกข์ของเรา ปุ๊บปังไปละ ยังไงเขาแดงนะเขาแดงนะถูกโอเคตายปุ๊บ ไปเลยบ่ตันได้ขึ้นอย่างต้องทุกข์ทรมานสบายนะแต่ว่าเขาจะต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะต้องรักษาศีลต้องอันนี้ไว้ก่อน สีเลนะสุขติงติศีลจะพาไปสู่ ที่สูงที่เจริญสีเลนะโภคสัมปทาศีลจะเป็นสมบัติที่ตัวเข้าไป สีตัสมาสีลังวิโสเทศีลนี่จะเป็นเครื่องชำระวิเศษนะเพราะงั้นเราจะต้องรักษาศีล ศีลเป็นเครื่องชำระอันวิเศษตัสมาสีลังวิโสเอศีลเป็นเครื่องชำระอันวิเศษเพราะฉะนั้น ขอทุกคนมาแล้วเราตั้งใจรักษาศีลปฏิบัติศีลแล้วเขาจะได้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์คนดีต้องมีศีลห้า คนบ้าบ้าศีลห้าไม่มีเจริญธรรม
กราบคารวะธรรมหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ไปจัดการกันจ้าๆเนาะครับ กราบครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมวันนี้เนาะเดี๋ยวจากนี้ก็จะประเคนอาหารประเคนอาหารเสร็จแล้วสมณะพิจารณาอาหาร พิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็ร่วมกันทานอาหารและช่วงกินข้าวจะมีวงดนตรีชื่อว่าวงสล้อซอซึงมาพบกล่อมพักกล่อมตัวเอาได้ใครจะฟังดนตรีไทยยังก็ได้แล้วแต่จะไปนั่งกินตามสบาย นั่งกินตามใต้ต้นไม้ตามใดก็ได้เนอะ โอเคนะ ตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยงก็จะมีรายการรำลึกถึงน้องโอมนะ รำลึกถึงน้องโอม ที่จะได้ แล้วก็หลังจากนั้นบ่ายโมงเอาไปช่วยกันปลูกต้นไม้ เดี๋ยวจะได้แนะนำนะครับ ปลูกต้นไม้ก็คือไปขุดหลุม แล้วก็ตัดกล้วยนะ ตัดต้นกล้วยนะ ตัดไว้ละ ขุดหลุมต้นกล้วย เอาใส่หลุม เอาเปลือกมันออกเนาะ เอาเปลือกไอ้ต้นไม้ เอาพลาสติกออก แล้วก็วาง เอาต้นไม้ เอาต้นกล้วยเนี่ยวางรอบๆ รอบๆ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ แล้วก็ดินกลบนะ เดี๋ยวปุ๋ยนี่แล้ว